สวัสดีครับพบกันแล้วกับแลกันนิวันนี้จะมาแนะนำปืนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บสกบนะครับโครงการนี้ได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมให้ข้าราชการทุกสังกัดพนักงานรัฐวิสาหกิจและอื่นๆสามารถเข้าร่วมได้เงื่อนไขโครงการห้ามโอนภายใน5 ปีเว้นแต่ตกทอดเป็นมรดก1รายซื้อได้แค่กระบอกเดียวเท่านั้นมีรุ่นไหนน่าสนใจมั้งมาเลยกันครับ Colt Government Series 70 รุ่นคลาสสิกใช้กระสุนขนาด.45 ACP แมกกาซีนใส่ได้7นัดลำกล้องยาว5นิ้วน้ำหนักปืน992กรัมเฟรมปืนสไลด์ทำจากเหล็กลำกล้องเป็นสแตนเลสระบบการยิง single action ราคา 69,900 บาท Glock 17 Gen 5 ปืนขนาดมาตรฐานยิงแมนลูกดกใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้17นัดลำกล้องยาว 4.49 นิ้วน้ำหนักปืน708กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 39,900 บาทรุ่นเฟรมปืนเป็นสีน้ำตาลราคาเดียวกันนะครับ Glock 19 Gen 5 ปืนที่เหมาะในการใช้พกพาใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้15นัดลำกล้องยาว 4.02 นิ้วน้ำหนักปืน670กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 39,900 บาท Glock 45 Gen 5 Compact Crossover รวมข้อดีของเฟรมปืนขนาด full size กับสไลด์ขนาด Compact เข้าด้วยกันใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้17นัดลำกล้องยาว 4.02 นิ้วน้ำหนักปืน694กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 39,900 บาท Glock 43X Rail ปืนขนาด subcompact มีรางติดอุปกรณ์เสริมได้ใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้10นัดลำกล้องยาว 3.41 นิ้วน้ำหนักปืน530กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 39,900 บาท cz P10C ปืนที่เหมาะในการใช้พกพาใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้15นัดลำกล้องยาว 4.02 นิ้วน้ำหนักปืน740กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 36,900 บาทตัว FDE เฟรมปืนจะเป็นสีกากีราคาเท่ากันนะครับ cz P10M ปืนขนาดกระทัดรัดเน้นปกซ้อนใช้กระสุนขนาด9 มม แมกกาซีนใส่ได้7นัดลำกล้องยาว 3.35 นิ้วน้ำหนักปืน575กรัมลำกล้องสไลด์ทำจากเหล็กเฟรมปืนเป็นโพลิเมอร์ราคา 36,900 บาทรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างคลิปนะครับขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ